มิตซูบิชิ ปาเจโร่ สปอร์ตปี สองพันยี่สิบหก มาถึงแล้วพร้อมความลงตัวระหว่างความแข็งแกร่งของรถ เอส ยู วี และความหรูหราทันสมัยที่พัฒนาขึ้นอีกขั้น เรามาเจาะลึกกันเลยว่าอะไรทำให้รถคันนี้โดดเด่นในตลาด เอส ยู วี ที่แข่งขันกันอย่างดุเดือดภายนอกของ Pajero Sport รุ่นใหม่นั้นยังคงความบึกบึนแข็งแรงไว้อย่างชัดเจน มิตซูบิชิได้ปรับหน้าตาใหม่ด้วยกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield ที่ดูดุดันมากขึ้นมีการตกแต่งด้วยสีดำเงาและไฟหน้าแบบเลดที่บางเฉียบและเชื่อมต่ออย่างเรียบเนียนกับด้านหน้าของตัวรถ กันชนหน้าก็ถูกออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายชัดเจนมากขึ้น เสริมภาพลักษณ์ที่ทรงพลังอย่างแท้จริง ฝากระโปรงหน้าถูกยกสูงเล็กน้อยช่วยเพิ่มความรู้สึกถึงพลังและความพร้อมลุยด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดขึ้น พร้อมเสาแบบสีดำที่ให้ภาพลักษณ์ของหลังคาลอย ตัวรถรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วหรือ ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยลวดลายล้อถูกออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและช่วยลดแรงต้านอากาศ ซุ้มล้อขยายกว้างขึ้นเล็กน้อยและตัวรถถูกยกสูงขึ้นเพื่อช่วยในการขับขี่บนทางวิบาก ราวหลังคาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานและยังมีสีตัวถังใหม่ให้เลือกเช่นสีแดง Crimson Red ที่โดดเด่นสะดุดตา เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน Pajero Sport ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการตกแต่งภายในใหม่หมดเพื่อให้รู้สึกหรูหราและทันสมัยขึ้น แผงคอนโซลหน้าถูกปรับดีไซน์ใหม่ พร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยใหม่แบบมัลติฟังก์ชันมีดีไซน์สปอร์ตมากขึ้น และจอแสดงผลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลให้ข้อมูลอย่างครบถ้วน เบาะนั่งใช้วัสดุหนังแท้คุณภาพสูง พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบบระบายอากาศในบางรุ่น พื้นที่ผู้โดยสารแถว สอง และ สาม ยังคงกว้างขวาง พร้อมระบบปรับอากาศแยกส่วนเบาะหลังพับเก็บได้หลายรูปแบบเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานไม่ว่าจะใช้สำหรับการเดินทางแบบครอบครัว หรือการขนสัมภาระ ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงให้มีแรงม้าเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้าและแรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นมากขึ้น และยังคงมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่ขึ้นชื่อในด้านความสามารถลุยทุกสภาพถนนได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นทางลูกรังโคลนหรือเส้นทางภูเขา ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่บนทางเรียบ และยังสามารถซับแรงกระแทกได้ดีเมื่อต้องลุยบนเส้นทางขรุขระ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อพร้อมระบบช่วยเบรกและควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว รวมถึงระบบช่วยลงทางลาดชันและควบคุมการลื่นไถลทำให้ Pajero Sport คันนี้พร้อมสำหรับการผจญภัยและยังให้ความมั่นใจในการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ในเรื่องของความปลอดภัยมิตซูบิชิได้ติดตั้งเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่รุ่นล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนจุดบอด ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ยังมี Adaptive Cruise Control ที่ทำให้การเดินทางไกลสบายขึ้นมาก ในด้านราคา Pajero Sport สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นขับ สอง และรุ่นท็อปแบบขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ราคาจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ ความสามารถและความหรูหราที่ได้รับ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ลงตัวทั้งความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการ SUV ที่ใช้งานได้หลากหลายทั้งในเมืองและนอกเมืองขับลุยก็ได้ ขับทางไกลก็สบายและยังตอบโจทย์เรื่องความปลอดภัยและความประหยัด ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ครบเครื่อง Pajero Sport รุ่นใหม่นี้ถือว่าน่าจับตามองอย่างมาก